เราไปดูเรื่องของเกษตรบ้างนะครับเกษตรถือเป็น sector ใหญ่ของบ้านเราแต่ปีนี้เอลนิโญดังที่เห็นนะครับฝนตกไม่มากนักสักเท่าไหร่ถ้าตกมาแล้วก็ตกใต้เขื่อนอีกสถานการณ์น้ำเป็นอย่างไรและจะส่งผลกระทบต่อ sector เกษตรอย่างไรวันนี้คุยกับแขกรับเชิญของเรานะครับนักวิเคราะห์อาวุโสศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจธนาคารไทยพาณิชย์หรือว่า SCB EIC ดร.เกียรติศักดิ์คำศรีดร.สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวิทย์คุณเฟิร์นสวัสดีท่านผู้ฟังทางบ้านครับ
ค่ะเชื่อว่าตอนนี้หลายคนจับตาใกล้ชิดเลยนะคะโดยเฉพาะเรื่องของสถานการณ์แล้งนะคะแม้ว่าจะมีพายุนะคะแล้วก็บ้านเราเมื่อวานก็น่าจะได้รับผลกระทบจากพายุไปด้วยเนี่ยแต่ถ้าตรวจสอบสถานการณ์น้ำฝนกับน้ำในเขื่อนตอนนี้ถือว่าอาการเป็นยังไงบ้างน่าเป็นห่วงแค่ไหนคะ
ครับสถานการณ์น้ำเขื่อนน้ำฝนและน้ำในเขื่อนปีนี้นะครับก็ค่อนข้างน่ากังวลนะครับคุณวิทย์คุณเฟิร์น ครับโดยปริมาณฝนในช่วง8เดือนแรกปีนี้นะครับแตะระดับต่ำสุดในรอบ41ปีนะครับในหลายพื้นที่ของไทยนะครับขณะปริมาณน้ำใช้การได้ในเขื่อนทั่วประเทศเนี่ยอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในรอบ10ปีที่ผ่านมานะครับถ้าทุกท่านดูกราฟปริมาณฝนสะสมที่ต่างจากค่าปกตินะครับตัวเส้นแท่งสีแดงเนี่ยกราฟแท่งนะครับก็คือ ปริมาณน้ำฝนข้อมูลในปีที่ฝนแรงที่สุดนะครับสีเหลืองนี่ก็คือในส่วนของ8เดือนแรกของปีนี้นะครับทุกท่านจะเห็นเลยนะครับว่าในพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกฝนน้อยมากนะครับยกตัวอย่างภาคกลางนะครับ8เดือนแรกของปีนี้ปริมาณฝนต่ำกว่าค่าเฉลี่ยปกติ 35% ต่ำมากนะครับเมื่อเทียบกับข้อมูลในปีที่แรงที่สุดเราในปีที่แรงที่สุดเนี่ยปริมาณฝนต่ำกว่าค่าเฉลี่ยแค่เพียง 26% นะครับ
อืม
ทีนี้ถ้ามาดูในส่วนของน้ำในเขื่อนก็น่ากังวลไม่แพ้กันนะครับ กราฟปริมาณน้ำใช้การได้ในเขื่อนทั่วประเทศเส้นสีม่วงนี่คือของปีนี้นะครับในช่วงต้นปีเนี่ยปริมาณน้ำนะครับอยู่ในระดับที่สูงกว่าค่าเฉลี่ย10ปีนะครับแต่พอมาถึงช่วงเดือนสิงหาแล้วก็เดือนกันยาเนี่ยปริมาณน้ำนะครับพลิกกลับมาต่ำกว่าระดับ ค่าเฉลี่ย10ปีนะครับโดยอยู่ที่ประมาณ 8% นะครับในช่วงต้นเดือนนี้นะครับทีนี้เราก็ต้องลุ้นต่อครับว่าในช่วงที่เหลือเนี่ยฝนจะเป็นยังไงเพราะว่าถ้าดูที่กราฟโดนัทนะครับในช่วง8เดือนแรกเนี่ยปริมาณฝนปกติเนี่ยจะประมาณอยู่ที่ 14% นะครับของปริมาณฝนทั้งประเทศเพราะนั้นยังเหลืออีก 36% นะครับที่ต้องจับตากันดูนะครับอย่างฝนที่ตกมาเมื่อคืนนะครับเดี๋ยวต้อง ตอนช่วงเย็นๆต้องไปดูนะครับว่าน้ำในเขื่อนขึ้นหรือเปล่านะครับ
อืมค่ะ
อืมดรครับพอเราดูสถานการณ์น้ำต้องถามว่าปีนี้หลายคนบอกว่าฝนตกค่อนข้างน้อยนะครับถ้ารวมกับปรากฏการณ์เอลนิโญแล้วปีนี้จะนำไปสู่ภัยแล้งรุนแรงขนาดไหนอย่างไรครับ
ครับเราประเมินว่าภัยแล้งในปีนี้จะรุนแรงมากนะครับเนื่องจากตัวปริมาณฝนยังมีแนวโน้มตกน้อยกว่าปกติในช่วงที่เหลือของปีนี้นะครับจากผลของปรากฏการณ์เอลนิโญและปรากฏการณ์
อืม
IOD ขั้วบวกนะครับทุกท่านคงจะสัมผัสได้นะครับว่าในปีนี้อุณหภูมิร้อนกว่าผิดปกตินะครับ
อืม อืม
ซึ่งอุณหภูมิที่ร้อนเนี่ยครับไม่ได้เกิดเฉพาะในภาคพื้นดินที่เราอาศัยอยู่กันนะครับเหนือผิวน้ำทะเลอุณหภูมิก็ร้อนกว่าปกติด้วยนะครับอย่างส่วนถ้าเราดูกราฟระดับอุณหภูมิน้ำทะเลบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกที่ต่างไปจากค่าปกตินะครับโดยตั้งแต่เดือน ตัวพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยอุณหภูมิที่บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกสูงกว่าปกติ 0.5 องศานะครับซึ่งตรงนี้ทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าเอลนิโญนะครับในระดับอ่อน แล้วก็การคาดการณ์ระยะถัดไปเนี่ยครับเรามองว่าอุณหภูมิเนี่ยจะยังสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ไปแต่ระดับที่ 2 องศาเซลเซียสนะครับสูงกว่าค่าปกติ ซึ่งตรงนี้นะครับจะทำให้เกิดเอลนิโญระดับรุนแรงมากนะครับซึ่งตรงนี้ครับจะเป็นปัจจัยกดดันตัวน้ำฝนในไทยนะครับแล้วก็มีอีกจุดหนึ่งนะครับที่
อืม
อุณหภูมิน้ำสูงกว่าปกติก็คือในฝั่งของมหาสมุทรอินเดียตัวนี้นะครับถ้าดูกราฟระดับอุณหภูมิน้ำทะเลบริเวณมหาสมุทรอินเดียที่ต่างไปจากค่าปกตินะครับในเดือนสิงหาเนี่ยตัวอุณหภูมินะครับสูงกว่าค่าปกติ
อืม
0.4 องศานะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งตรงนี้ครับก็จะเข้าสู่ เกณฑ์ของปรากฏการณ์ที่เรียกว่า IOD ขั้วบวกนะครับตรงนี้ทุกท่านอาจจะไม่คุ้นหูกันนะครับแต่ปรากฏการณ์นี้ก็จะส่งผล ควบคู่กับปรากฏการณ์เอลนีโญทำให้ฝนในไทยน้อยผิดปกตินะครับ ซึ่ง จากข้อมูลตรงนี้ครับทางเราเนี่ยก็ได้ทำการประเมินนะครับตัวปริมาณน้ำฝนนะครับในช่วงที่เหลือของปีว่าจะเป็นยังไงนะครับทุกท่านทราบดีนะครับว่าฝนเนี่ยดินฟ้าอากาศมีความไม่แน่นอนสูงเราเลยประเมินออกเป็น3กรณีนะครับเป็นกรณีฐานก็คือกรณีที่มีโอกาสเกิดมากที่สุดนะครับแล้วก็กรณีดีกรณีแย่นะครับซึ่งจากผลการประเมินนะครับในกรณีฐานเราพบว่าพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกนะครับอาจจะต้องเผชิญภาวะฝนแล้งรุนแรงที่สุดในรอบ
อืม
41 ปีนะครับก็คือสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นนะครับถ้าดูตัวกราฟแท่งคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนสะสมณสิ้นปี
อืม
2023 รายภูมิภาคแท่งสีเทาครับคือตัวค่าเฉลี่ย 30 ปีนะครับแท่งสีแดงคือปริมาณฝนที่ต่ำที่สุดในรอบ
อืม
41 ปีนะครับ ทุกท่านจะสังเกตเห็นเลยนะครับว่าฝนน้อยกว่าปกติในทุกภูมิภาคแต่ที่น่าห่วงก็คือในส่วนของภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกนะครับจะเห็นว่าในกรณีฐานเนี่ยแท่งสีม่วงจะต่ำกว่าแท่งสีแดงนะครับเพราะนั้นก็
อืม
ค่อนข้างน่ากังวลครับตรงนี้
อืมค่ะทีนี้พอเราเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะต้องยอมรับว่าบ้านเราก็พึ่งเกษตรกรมากพอสมควรนะคะแล้วก็คนที่เป็นคนทำงานเกษตรกรก็1ใน3ของกำลังแรงงานด้วยเนี่ยจะส่งผลต่อนัยยะของเศรษฐกิจมากน้อยแค่ไหนคะโดยเฉพาะในภาคเกษตรเนี่ยค่ะ
ครับในส่วนของตัวภาคเกษตรเรามองว่าจะประสบปัญหาความเสียหายที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับโดยในกรณีฐานเนี่ยเราประเมินว่าวิกฤตภัยแล้งจะสร้างความเสียหายขั้นต่ำให้กับเศรษฐกิจภาคเกษตรเรา 69,000 ล้านบาทเลยนะครับโดยถ้าเราดูกราฟผลผลิตสินค้าเกษตรที่ลดลงจากภัยแล้งนะครับในปี 2023 เราคาดการณ์ว่าตัวผลผลิตอ้อยนะครับจะลดลงมากที่สุดนะครับประมาณ 15.4 ล้านตันนะครับเมื่อเทียบกับในกรณีที่ไม่เกิดภัยแล้งนะครับโดยตัวอ้อยเนี่ยที่ลดลงมากเพราะว่าเขาเป็นพืชที่กระหายน้ำนะครับต้องการน้ำมากและก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็ปลูกในพื้นที่ดอนกันนะครับตัวต่อมานะครับก็เป็นในส่วนของตัวข้าวนาปังตัวนี้นะครับก็ผลผลิตจะลดลงประมาณ
ค่ะ
2.7 ล้านตันนะครับโดยข้าวนาปังนะครับเป็นพืชที่ปลูกในช่วงหน้าแล้งตัวนี้นะครับเขาก็ต้องรอน้ำในเขื่อนนะครับที่กักเก็บไปจากปีนี้พอฝนน้อยนะครับตัวการเพาะปลูกก็จะทำได้น้อยเพราะว่าไม่มีน้ำนะครับส่วนต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัวมันสำปะหลังจะลดลงประมาณ 2.1 ล้านตันนะครับตัวนี้ผลผลิตลดลงน้อยเพราะว่ามันเนี่ยเขาเป็นพืชที่สามารถทนแล้งได้ดีนะครับแล้วก็จะมีในส่วนสุดท้ายก็เป็นตัวข้าวนาปีตัวนี้เราคาดว่าจะลดลงประมาณ 1.2 ล้านตันนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยผลผลิตก็ลดลงไม่มากนะครับเพราะว่าการปลูกข้าวของเกษตรกรไทยในส่วนของนาปีนี้จะปลูกในที่ลุ่มอยู่แล้วเพราะฉะนั้นน้ำเนี่ยถึงฝนจะตกลงน้อยนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับทีนี้จากตัวผลผลิตที่เสียหายตรงนี้ครับเราก็เอามาคำนวณดูนะครับว่ามูลค่าความเสียหายเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเราพบว่าในกรณีฐานเนี่ย ความเสียหายนะครับจะอยู่ประมาณ 69,000 ล้านโดยข้าวนาปังนะครับจะมีมูลค่าความเสียหายมากที่สุดนะครับประมาณ 32,000 ล้านนะครับตามมาด้วยอ้อยข้าวนาปีแล้วก็มันสำปะหลังนะครับแต่หากสถานการณ์แย่ขึ้นนะครับตัวมูลค่าความเสียหายเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับอาจจะสูงถึง 87,000 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้อาจจะมี หลายท่านสงสัยนะครับว่าแล้วผลกระทบเนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วงปีไหนบ้างนะครับเราก็ได้ทำการคำนวณนะครับความเสียหายโดยเราพบว่าความเสียหายส่วนใหญ่เนี่ยเราจะรับรู้ได้นะครับหรือว่าเกิดขึ้นเนี่ยในปี 2024 นะครับปี 2023 เนี่ยจะน้อยกว่านะครับโดยในปีนี้นะครับเราคาดว่าจะเสียหายประมาณ 20,000 ล้านแล้วก็ในปีหน้าเนี่ยจะเสียหายประมาณ 49,000 ล้านครับ
ได้เลย
นะ ชัดเจนมากยังไงวันนี้ขอบคุณดรมากนะครับมาคุยกับเราตอนเช้าแบบนี้ขอบคุณมากครับดรครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดร.เกียรติศักดิ์ คำศรีนะคะนักวิเคราะห์อาวุโสศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจธนาคารไทยพาณิชย์หรือว่า SCB EIC นะคะเพราะฉะนั้นถ้าดูแล้วนะคะภาคเกษตรบ้านเรานะคะแม้ว่าสัดส่วนของแรงงานจะอยู่1ใน3ของแรงงานทั้งหมดนะคะแต่ว่า generate GDP ประมาณสัก 6% นะคะอย่างไรก็ตามรายได้เกษตรกรอาจจะทรงตัวได้นะคะเพราะว่าราคาที่ถีบขึ้นมาจะช่วยชดเชยกับผลผลิตที่น้อยลงไปแต่อย่างไรก็ตามปีนี้ถือว่าฝนเนี่ย8เดือนแรกต่ำสุดในรอบ41ปีทีเดียวปริมาณน้ำใช้ได้ในเขื่อนก็ลดลงกว่าค่าเฉลี่ย10ปีด้วยนะคะดังนั้นภาคเหนือภาคกลางตะวันออกน่าเป็นห่วงค่ะเพราะว่าฝนเนี่ยถือว่าน้อยกว่าเมื่อเทียบกับในช่วงที่ผ่านมานะคะส่วนทางด้านของความร้อนก็มีทั้งผิวน้ำทะเลแล้วก็พื้นดินด้วยซึ่งถ้าสูงไปกว่านี้เนี่ยก็อาจจะเกิดปรากฏการณ์ IOD นะคะซึ่งนั่นก็จะทำให้เอลนีโญรุนแรงมากขึ้นด้วยต้องตามกันต่อกับประเด็นนี้ค่ะพี่วิทย์คะ
นะยังไงก็ตามประเทศเราก็ต้องพึ่งพิงเรื่องการเกษตรค่อนข้างมากทีเดียวนะครับดังนั้นก็คงจะส่งผลกระทบไม่มากก็น้อยแต่เดี๋ยวลองดูแล้วกันครับว่าจะเยอะในแมกนิจูดหรือว่าระดับความสั่นสะเทือนมากน้อยขนาดไหน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth กันนะครับ